เอาเลยฮะ สวัสดีท่านผู้ฟังนะครับ แล้วก็นักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ พบกับผม TepLucifer ประจำวันที่ 23 สิงหาคม 2563 ครับ วันนี้เช่นเคยครับ ผมมีพรีวิวและวิเคราะห์ดีๆมาฝากทุกท่านกัน ผิดถูกเป็นอีกเรื่องครับ แต่ข้อมูลที่นำมาฝากให้ 100% แน่นอน ชัวร์จัดชัดเจนต้อง TepLucifer เท่านั้นครับ ขอยกไปในรายการฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ รอบชิงชนะเลิศระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงพบกับบาเยิร์นมิวนิคครับ ที่สนามเอสตาดิโอดาลุกส์นะครับกรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกส โดยคู่นี้จะเริ่มแข่งกันตอนตี 2ของค่ำคืนนี้ครับ สถิติการพบกันของทั้ง2ทีมนะครับ พวกเขาเจอกันแล้ว 5 ครั้งนะครับ โดยบาเยิร์นมิวนิคเอาชนะได้ 3 ครั้งและแพ้ไป 2 ครั้งครับ โดยล่าสุดนะฮะเจอกันในรายการเฟสคัพครับเป็นฝ่ายบาเยิร์นมิวนิคเอาชนะด้วยสกอร์3-1 เรามาดูสภาพความพร้อมของทางปารีสแซงต์แชร์กแมงกันก่อนนะครับ ทีมแชมป์จากลีกเอิงนะฮะทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศด้วยรายการนี้เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ของสโมสรเลย แต่ต้องบอกว่าในรอบที่ผ่านมาครับทีมของโทมัสทูเคิลนะครับยังไม่เจอทีมระดับหัวแถว ทั้งการผ่านดอร์ทมุนด์ในรอบ 16 ทีมนะครับต่อด้วยอตาลันตาและแอร์แบไลป์ซิกครับในรอบที่ผ่านมา ซึ่งเกมนี้เนี่ยพวกเขาจะต้องมาพบกับเต็งหนึ่งของรายการอย่างบาเยิร์นมิวนิคครับที่ชั่วโมงนี้แล้วดูแน่นทุกจุดหาจุดอ่อนแทบไม่เจอจริงๆครับสำหรับเสือใต้ ต้องมาดูกันว่ายักษ์ใหญ่แดนน้ำหอมนะครับที่รอคอยมานานแสนนานนะครับในเวลานี้จะมีทีเด็ดรับมือกับความน่าเกรงขามของทัพเสือใต้ในคืนนี้อย่างไรบ้าง สภาพทีมก่อนลงทำการแข่งขันนะครับยังต้องเช็คความฟิตของเคโลนาบาสครับนายทวารมือหนึ่งของทีมที่ยังมีอาการบาดเจ็บและต้องเช็คกันว่าจะฟิตพร้อมลงสนามในเกมนี้ได้หรือไม่ 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเริ่มตั้งแต่ผู้รักษาประตูเซคิโอริโก้นะครับกองหลังก็จะมีทิโลเคเลอร์นะครับติอาโกซินวาเพเนลนะครับคิมเพมเบ้คูเอนเบนาร์ดครับกองกลางจะเป็นอันเดเอเรล่านะครับมากินยอสและเลอันโดปาเรเดสครับส่วนกองหน้านะครับสามประสานจะมีอังเคดิมาเรียครับคีแลนเอ็มปาเป้แล้วเนมาร์ครับ มาทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกกันบ้างนะครับฟอร์มกำลังร้อนแรงสุดๆเลยครับสำหรับทีมของฮันซี่ฟลิกนะครับที่นอกจากจะคว้าแชมป์บุนเดสลีกาแล้ว DFB โพคามาได้สำเร็จนะครับสมใจอยากเนี่ยพวกเขายังทำสถิติชนะต่อเนื่องในทุกรายการมาถึง 20 เกมติดต่อกันนะฮะ โดยในรายการนี้นะครับพวกเขาเพิ่งจะถล่มเชลซีบาร์เซโลนาและโอลิมปิกลียงนะฮะมาได้อย่างยับเยินทุกนัดเลยจนมาถึงรอบชิงชนะเลิศครับแต่แน่นอนว่าการโคจรมาพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ไม่ใช่งานง่ายของพวกเขาเช่นเดียวกัน เพราะการที่ทีมใดทะลุมาถึงรอบนี้ได้ย่อมไม่ธรรมดาแน่นอนครับขึ้นอยู่กับว่าทีมเสือใต้ในวันนี้นะฮะในค่ำคืนนี้เนี่ยจะยังรักษามาตรฐานอันยอดเยี่ยมของพวกเขาไว้ได้หรือไม่นะครับในเกมนี้ ความพร้อมก่อนเกมของเสือใต้เนี่ยจะมีนักเตะตัวหลักที่ยังมีอาการบาดเจ็บเพียงรายเดียวคือเจโรมโบเตงครับกองหลังตัวเก่าของทีมส่วนคนอื่นๆนะครับฟิตพร้อมเป็นตัวเลือกในการลงสนามนัดนี้ทั้งหมดครับ 11 ตัวจริงนะครับที่คาดว่าจะลงสนามของทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับเริ่มตั้งแต่ผู้รักษาประตูมันเอมานูเอล นอยเออร์นะครับกองหลังจะมีเจชัวคิมิสครับเชอร์โรมโบเตงนะฮะเดวิดอาราบ้าแล้วก็อัลฟองโซเดวีนะครับ ส่วนกองกลางนะครับจะเป็นเลออนกอเรสกาครับเตียโกอันคันตาล่านะครับส่วนคู่หน้า4ประสานเลยนะครับจะมีตั้งแซสนาบี้ครับโทมัสบุลเลอร์อีวานปาริซิกและกองหน้าตัวเป้าอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับผม เรามาดูสถิติที่น่าสนใจนะครับของคู่นี้ก่อนเกมการแข่งขันของค่ำคืนนี้ครับ8เกมที่ทั้งคู่พบกันนะครับเป็นการเจอในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยรอบแบ่งกลุ่มทั้งหมดซึ่งปารีสแซงต์แชร์กแมงครับดูจะเป็นฝ่ายที่ทำได้ดีกว่าด้วยการเอาชนะไปได้ถึง5ครั้งและที่เหลืออีก3ครั้งเป็นเกมที่บาเยิร์นมิวนิกเอาชนะได้ครับ เกมนี้นะฮะเป็นนัดแรกที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศรายการนี้ซึ่ง6ทีมหลังสุดที่เข้าชิงเป็นครั้งแรกไม่เคยมีทีมใดคว้าแชมป์ได้เลยนะครับโดยทีมล่าสุดที่ทำได้คือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับที่เข้าชิงเมื่อ ปี 1997 ครับสามารถเอาชนะยูเวนตุสได้ในปีนั้น บาเยิร์นมิวนิกครับเข้าชิงในรายการนี้ได้ถึง11ครั้งมากที่สุดเป็นอันดับ2รองจากเรอัลมาดริด16ครั้งครับโดยพวกเขาเคยคว้าแชมป์มาได้ทั้งหมด5สมัยซึ่งมากที่สุดเป็นอันดับ4รองจากลิเวอร์พูลครับที่ได้6ครั้งนะครับเอซีมิลาน7ครั้งและเรอัลมาดริด13ครั้งครับเสือใต้อย่างบาเยิร์นมิวนิกครับยิงประตูในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยฤดูกาลนี้ไปแล้ว42ประตูจากทั้งหมด10เกมที่ลงเล่นมีเพียงบาร์เซโลนาเพียงทีมเดียวครับ ที่เคยทำประตูได้มากกว่าคือ45ประตูในปี 1999 ครับซึ่งในปีนั้นเจ้าบุญทุ่มลงเล่นไปแล้วกว่า16เกมครับ นัดชิงชนะเลิศปีนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ 5 ที่มีทีมจากฝรั่งเศสครับเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศต่อจากปี 2004 ที่โมนาโกทำได้เป็นทีมล่าสุดซึ่งจากทั้งหมด 5 ครั้งเนี่ย มีเพียงครั้งเดียวครับที่ทีมจากเมืองน้ำหอมคว้าแชมป์ไปได้นะครับมีก็คือโอลิมปิกมาร์เซยครับในปี 1993 ครับ หากบาเยิร์นมิวนิกเอาชนะเกมนี้ได้เนี่ยพวกเขาจะเป็นทีมแรกที่ทำสถิติเอาชนะคู่แข่งในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ถึง 11 นัดติดต่อกันเลย 19 นัดที่เนย์มาร์ลงเล่นในสนามในรายการนี้นะครับให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยซึ่งเจ้าตัวมีส่วนการทำประตูไปถึง 23 ครั้งครับยิง 14 แอสซิสต์ 9 ครับหากเขายิงได้ในเกมนี้เนี่ยจะทำสถิติเป็นนักเตะคนที่ 3 ครับในประวัติศาสตร์เนี่ยที่ยิงประตูในรอบชิงชนะเลิศกับ 2 ทีมหลังจากที่เคยยิงให้บาร์เซโลนาในปี 2015 ครับโดยจะมีคริสเตียโนโรนัลโดครับ ที่ทำได้ก็คือตอนอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับและเรอัลมาดริดส่วนคนที่ 2 คือมาริโอมาซูคิสครับตอนที่อยู่บาเยิร์นมิวนิกกับยูเวนตุสครับ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับทำสถิติยิงประตูในรายการนี้มาแล้ว 9 นัดติดต่อกันมีเพียงคริสเตียโนโรนัลโดรายเดียวเท่านั้นที่เคยยิงติดต่อกันได้มากกว่าเขาคือ 11 เกมติดต่อกันครับ ฮันซี่ฟลิกนะครับเป็นกุนซือคนที่ 6 นะฮะที่เคยได้คุมทีมและลงเล่นให้สโมสรเดียวกันในนัดชิงชนะเลิศของฟุตบอลรายการนี้ต่อจากมิเกลมูโนสครับของเรอัลมาดริดนะครับวิเซนเต้เดบอสเก้ครับเรอัลมาดริดนะครับคาร์โลอันเชลอตติของเอซีมิลานครับเป๊ปกวาดิโอลาของบาร์เซโลนาและซีนาดินซีดานของเรอัลมาดริดครับ บาเยิร์นมิวนิกเป็นทีมที่โทมัสทูเคิลนะครับนายใหญ่ของปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยเคยคุมทีมไปแพ้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ การเป็นผู้จัดการทีมเลยก็คือ 9 ครั้งครับ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับยิงประตูในแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ไปแล้วถึง 15 ประตูครับตามหลังสถิติสูงสุดอย่างคริสเตียโนโรนัลโดที่ทำไว้ในปี 2013 ถึง 2014 เพียง 2 ประตูเท่านั้น เพราะว่าเขาทำไปถึง 17 ลูกนะครับในฤดูกาลนั้นครับ ในมุมมองของผมนะครับผมคิดว่าผมเลือกเชียร์เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับเพราะในเรื่องของชื่อชั้นเนี่ยศักยภาพของทีมโดยรวมเนี่ยต้องบอกว่า ดูแล้วค่อนข้างสมน้ำสมเนื้อกันอยู่นะครับและไม่ได้ดูว่าใครเหนือกว่ากันสักเท่าไหร่แต่ถ้าวัดกันดูจากในเรื่องของฟอร์มในรายการนี้นะเท่านั้นนะฮะฟอร์มในรายการนี้เท่านั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นทางทีมแชมป์อย่างบุนเดสลีกานะครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยที่โชว์ฟอร์มได้ดูดุดันกว่าเยอะพอรอบตัดเชือกเนี่ย3รอบที่ผ่านมาครับรวมทั้งหมด4นัดเนี่ยพวกเขากดคู่แข่งไปถึง18ประตูเลยและเสียไปเพียงแค่3ประตูเท่านั้นครับ เกมนี้นะฮะถ้าให้เลือกผู้ชนะใน90นาทีแรกเนี่ยผมมองว่าไปที่บาเยิร์นมิวนิกดูแล้วมีความเป็นไปได้สูงกว่าครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบการพรีวิวนะครับและการวิเคราะห์ของผมเจาะลึกเข้าไปขนาดนี้นะฮะอย่าลืมกด Subscribe ในช่อง YouTube Channel ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ บ๊ายบาย